โลกของเราเกือบแตกไปแล้วนะ แต่ดีที่ดาวพฤหัสเนี่ยมารับแทนเรานะครับ รู้ไหมครับว่าดาวพฤหัสเนี่ยใหญ่กว่าโลกแค่ไหน ใหญ่ขนาดที่ว่าถ้าเอาโลกไปรวมกันเนี่ยจะได้ประมาณ 1,300 ลูกนะถึงจะเท่าดาวพฤหัสนะครับ และเส้นผ่าศูนย์กลางของมันเนี่ยใหญ่กว่าโลกถึง 11 เท่านะครับ พูดง่ายๆครับ มันคือยักษ์ตัวจริงของระบบสุริยะนี้นะครับ หลายคนคิดว่าโลกมันน่าจะใหญ่เท่าดาวพฤหัสนะ เราจะได้มีพื้นที่อยู่กันเยอะๆนะ ไม่ต้องมาแย่งกันนะครับ แต่ความจริงแล้วครับ เราอยู่บนดาวแบบนั้นไม่ได้เลยครับ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแก๊สยักษ์ แรงโน้มถ่วงสูงครับ จนเราไม่สามารถยืนได้ หายใจไม่ได้ครับ น้ำไม่เป็นน้ำ สิ่งมีชีวิตไม่มีทางเกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ดาวพฤหัสครับไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ใครอยู่ แต่มันเหมือนเกิดมาเพื่อปกป้องโลกของเราครับ เพราะความใหญ่โตของมันทำให้ดาวพฤหัสทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นยักษ์ของระบบสุริยะครับ คอยดูด คอยกัน คอยเบี่ยงดาวเคราะห์น้อย และดาวหางที่จะพุ่งเข้าชนเรานะครับ และหลักฐานที่สำคัญของโลกครับ ที่เราสามารถรอดตายได้แบบจริงจัง คือเหตุการณ์ปี 1994 ครับ ดาวหางชูแมเกอร์ครับเลเวล 9 เนี่ยถูกแรงดึงดูดของดาวพฤหัสจับไว้ครับ จนแตกออกเป็นเสี่ยงๆครับประมาณ 21 ชิ้นนะครับ แล้วพุ่งชนดาวพฤหัสต่อเนื่องยาวนานหลายวันครับ แรงปะทะนะครับ ครั้งเดียวเทียบได้กับระเบิดนิวเคลียร์หลายล้านลูกครับจำระเบิดนิวเคลียร์ที่ลงฮิโรชิมาได้ไหมครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น รุนแรงขนาดไหนคนตายเป็นแสนๆคนนะครับ แต่ถ้าระดับหันมาชนโลกเนี่ย โลกของเราก็จะหายไปในพริบตาเหมือนไม่เคยมีโลกเกิดในระบบสุริยะนี้นะครับ แค่ระเบิดนิวเคลียร์อันเดียวก็โอ้โหสร้างความเสียหายมาก แต่อันนี้เป็นหลายล้านลูกนะครับ โลกของเราก็คงไม่เหลือนะครับ วันนั้นเรารอดครับ เพราะดาวพฤหัสนะครับอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ มันรับแรงระเบิดแทนเรานะครับ ถ้าไม่มีดาวพฤหัสครับ วันนี้ผมคงไม่ได้นั่งมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ